เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ นี่เป็นน้ำปลาไก่ต้มน้ำปลาของย่านะคะทุกคน คราวนี้ย่าก็จะใส่ไก่ที่ล้างแล้วลงไปนะคะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้นทุกคน จะได้เรื่องไหม ได้แค่ห้าชิ้นทุกคน แต่ที่จริงไก่มีหกชิ้นนะคะ ต้มไม่ได้ เอาไว้ต้มทีหลัง แค่ห้าชิ้นนี่ก็เต็มแล้ว เต็มอีแลตเลย ทีนี้ย่าก็จะปิดขวาไว้นะคะ ระหว่าง ระหว่างรอไก่สุกเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนดีไหมเนาะ จะต้มสัก สี่สิบห้านาทีนะคะทุกคน ทุกคน ไก่แค่หกชิ้นเนาะ ย่าก็เลยทำน้ำจิ้มไม่เยอะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกค้าบอกว่า ขอน้ำจิ้มที่มัน ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ลูกค้ากินเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะ อืม เราก็ตามนั้นเลย อันที่จริงพริกที่ต้นเยอะนะ แต่ไม่ได้ไปเก็บมา เอาแค่นี้แหละค่ะ มีกระเทียมมีพริกขี้หนูนะคะ ปกติจะต้องมีน้ำกระเทียมดองหน่อยนะทุกคน แต่วันนี้ไม่ปกตินะ เพราะว่า อย่าลืมว่าน้ำกระเทียมดองมันหมดเนาะ ลืมไป ถ้าทำขายจริงๆจะต้องปั่นเอานะคะทุกคน เออ นั่งโขลกเงี้ยไม่ไหวแน่ ทีนี้เรามาปรุงรสกันนะคะทุกคน ปรุงรสกัน อันนี้ผงชูรสนะคะ ผงชูรส แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาจากไก่ต้มน้ำปลานะคะทุกคน แล้วก็ น้ำตาลนะคะ ล้างมือหน่อย ล้างมือหน่อย ทีนี้ก็บีบมะนาวเลยนะคะ ลูกค้าเราก็กินเปรี้ยวทุกคน ใช้มะนาวไปสามลูกนะคะ ทำน้ำจิ้มไม่เยอะทุกคน เพราะว่าไก่มีแค่นั้น ไม่ต้องทำเยอะ เม็ดมะนาวลงไปซะแล้ว ใส่หมดเลยสามลูกนะคะทุกคน เดี๋ยวมาชิมกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ถ้าทำขายจริงๆย่าก็จะต้องปั่นเอานะคะทุกคน น้ำเอ่อพริกมันก็จะละเอียดกว่านี้นะคะ อันนี้ ตำเองนะคะ ใช้ตำเอา เดี๋ยวชิมก่อนว่า รสชาติมันเป็นยังไง น้ำตาลละลายยังไม่รู้ค่ะ ชิ้นใหญ่เลยทุกคนยังไม่ได้ใส่น้ำปลาทุกคน นี่ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยน้ำจิ้มอะค่ะ เยอะนะ โอเคใช้ได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นผักชีนะคะทุกคน แล้วก็จะหั่นผักชีใส่ไปหน่อยนะคะ ให้มันหอมๆ แต่ถ้าทำไก่ต้มน้ำปลาขายจริงๆก็ไม่ใส่นะทุกคน ก็จะใส่แต่รากผักชีตำใส่ไปเฉยๆนะ เพราะว่า มันไม่ใช่สูตรเนาะ แต่อีเนี้ย ลูกค้ากันเอง ก็เอาที่มัน โอเคที่สุด อืมใช้ได้ค่ะเยี่ยม ทีนี้เราก็จะไปดูไก่กันนะคะ ใช้เวลาเป๊ะมากนะคะทุกคน สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะตักขึ้นเลย ว้าว อันที่จริงที่ที่ตักก็มีนะ แต่ย่าไม่เอาเพราะว่า มันจะยุ่งยากเยอะแยะ ขยันล้างทุกคน นี่อันนี้อันนี้ย่าเพิ่งลงไปใหม่นะ น่องสุดท้ายนั่นแหละ โอเคค่ะทุกคน หน้าตาไก่ต้มน้ำปลาของย่านะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ฝากทุกคนกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดนึง ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย